มีฝรั่งมาถามอาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโลกหน้าซะก่อน ชาติก่อนซะก่อน ผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้น มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันขอถามก่อนได้ไหม เมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มี ฝรั่งบอกว่า have มี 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 อาตมาก็ถามต่อไปว่าไหนล่ะเมื่อวาน มันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้ว ทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม tomorrow have or no have ฝรั่งบอก sure exactly tomorrow have แน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันยังไม่ถึง เมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามัน